มาก
ครับ
ตอนที่โยมอาจารย์ปราณีเนี่ยเสียเนี่ย อาจารย์เก่งเองอะไรเองเนี่ยเรากำลังรอดูว่าทางมูลนิธิจะบริหารจัดการยังไง วัดจะเข้าไปจัดการเนี่ยวัดจะต้องระมัดระวังเพราะมี มีคนจ้องทั้งพระทั้งโยม ถ้าพระเข้าไปจัดแจง ประจบโยมคำนี้ ประทุษร้ายตระกูลประจบโยม พอวันที่จะ เคลื่อนศพ เหลืออีกสองวัน ไม่มีอะไรขยับ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรารู้ว่างานพระราชทานเพลิงศพของโยมอาจารย์ปราณีจะไปในทิศทางไหน ก็เลยไปถามอาจารย์เก่งครับ อาจารย์เก่งยังไงยังไง อาจารย์บอกเกรงใจเกรงใจพระเณร ไม่ต้องเกรงใจครับบอกมาเลยว่าจะดำเนิน จัดการยังไง ถ้าเป็นอาจารย์เก่ง ต้องการเนี่ยผมต้องการที่จะ ให้เคลื่อนศพโยมอาจารย์จาก จากสำนักจากวัดเนี่ยไปแล้วก็สวดสวดมนต์ไป แล้วไปตั้งไปตั้งศพบำเพ็ญกุศลศพ ทำการชาปนกิจพระราชทานเพลิงศพพอได้ฟังแบบนี้อ้าวเดี๋ยว จัดการผมก็เรียกประชุม เรียกประชุมพระ วิธีการประชุมทำยังไงไม่ให้พระหรือโยมตำหนิว่าเราประจบโยม ประชุมแล้วก็วางแผนวางบุคลากรว่าให้เราทุกคนไปช่วยพระอาจารย์แผนทำความสะอาดวัด เพื่อต้อนรับพระเถระภิกษุสามเณรที่จะมาในงานศพ เราไม่ได้ไปเพื่อที่อะไร เราไปเพื่อทำความสะอาดวัดพอทำความสะอาดวัดเราใส่ใจไปทำความสะอาดวัดให้พระ การที่จะถูกตำหนิว่าเราไปประจบโยมประทุษร้ายตระกูลก็ถูก ถูกตัดไปมันจะต้องคิดอะไรแบบนี้โยมแล้วเราจะแห่ ศพไปหรือว่าเชิญศพไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเออเราก็ประจบโยมอีก โยมสมชายพระไม่สามารถที่จะทำในลักษณะแบบนี้ ได้ อาจจะถูกตำหนิแต่ถ้าโยมนิมนต์นะ นิมนต์พระคุณเจ้านิมนต์พระภิกษุสามเณรวัดเขาสนามชัยสวดปัฏฐานสวดปฏิจจสมุปบาท เพื่อที่จะนะ ไปปลงศพ ใส่ใจคำนิมนต์แล้วก็ไปเลยฮะเนี่ยวิธีการ
ครับ สาธุครับสาธุ
เพื่อป้องกันไม่ให้โยมหรือพระตำหนิพระ ว่าเราเนี่ยไปประจบโยมแต่เรารู้ว่าโยมอาจารย์ประณีทำอะไร แต่เราจะทำโดยประการที่จะขัดกับ กับข้อวินัยที่ ที่พระภิกษุหรือสามเณรเกิดข้อสงสัยนี่ก็ไม่ได้
ก็ไม่ควร
ไม่ควรฮะ
ครับ
เนี่ยก็เลยเกื้อกูลกันลักษณะนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับผม โอ้โหฟังฟังมาแล้วนี่รู้สึกยังไงบ้างโยม เนี่ย ต้องเห็นว่า จริงๆแล้วนี่ตอนช่วงขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับตอนช่วงที่มาอยู่กับท่านพระอาจารย์ใหญ่ หลายวัด พระผู้ใหญ่ ที่ส่งลูกศิษย์มาดู ดูตรงนี้ซึ่งตอนนั้นมันไม่มีอะไรอย่างนี้ คิดดูนึกถึงสภาพอะแล้วเราก็เป็นอาคันตุกะที่มาอาศัยอยู่เพื่อปฏิบัติ นะเราก็จะไปทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมั่นคงหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวก็วัดนั้นมาดูจะ พูดง่ายๆเพราะยังมีพระอยู่ไม่กี่รูปเองเขาเลยท่านเลยขอไปท่านเลยไม่ส่งพระขึ้นมา ถ้าหากว่าเราไม่อยู่หรือว่าเห็นพระจะมาอยู่หรืออะไรนั้นถ้าเราพากันหนีนะ ป่านนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าวัดเขาสนามชัยแห่งนี้ จะเป็นที่อยู่ของ สาขาสำนักวัดใดบ้างเราก็ไม่ทราบ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ยอมอยู่เพราะว่ามันเป็นช่วงที่อยู่ในพรรษาด้วยแล้วเราก็มาเข้ากรรมฐานด้วย เราก็จะไปยังไงทีเนี้ยนะ เวลาจะลงอุโบสถแล้วก็โอ้ลำบากมากเลยตอนนั้นนะครับนี่แหละถ้าไม่ได้ท่านอาจารย์ปราณีนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้หมู่คณะของท่านอาจารย์มหาสมบูรณ์ชันตโกนะครับนะครูบาอาจารย์ได้หลายรูปนะครับที่มาช่วยกัน นะ ทำตรงนี้เนี่ยให้มันมั่นคงนะที่มันมั่นคงเนี่ยมั่นคงหนึ่งมั่นคงที่ตัวบุคคลด้วยสองมั่นคงในธรรมด้วย ท่านเหล่านี้จะต้องมีความมั่นคงในธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความมั่นคงในธรรมแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ระหว่างมูลนิธิกับที่นี่เนี่ยเสมือนกับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่ในตัวเราที่จะต้องเกื้อกูลกันและกันอาศัยกันเป็นไป เพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือนกันอย่างที่ท่านได้ปรารภแล้วว่านั่นคือ นะเราต้องแยกจากกันไม่ได้ ได้ฟังแล้วใช่ไหมว่าตราบใดที่ข้างบนนี้ยังอยู่ ไม่มีทางที่จะให้มูลนิธิล่ม เป็นไปไม่ได้ และฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อไหร่ มูลนิธิจะบอกว่าตราบใด ถ้ามูลนิธิยังอยู่ ไม่มีทางที่วัดเขาจะล่ม อยากได้ยินเหมือนกันนะโยมนะ นะอ่ะนะครับกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
อันนี้เกี่ยวกับวิธีการบริหารจัดการฮะคือมี จะกำลังพูดถึงความเกื้อกูล
ครับ
และตั้งแต่ตอนที่โยมอาจารย์ได้ย้ายจาก อยุธยามาที่นี่ยังตอนแรกเริ่มเดิมทีไม่ได้มาที่นี่นะฮะ มาที่บริเวณ วัดบุษยบรรพต แต่สถานที่ตรงนั้นคือไม่สัปปายะกับโยมอาจารย์ก็เลยย้ายมาที่นี่และย้ายมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ มีสถานที่อะไรที่ ดูเรียบร้อยเหมือนอย่างตอนนี้ ก็ลำบาก การ อยู่ก็ลำบากลำบากลำบากโดยคน มันมีอันตรายจากพวกพวกเสพยาพวกอะไรต่างๆนะ
ครับ
หลวงพ่อพระครูอนุรักษ์ชินวงศ์นะตามที่โยมเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะมีการ จุดประทัด เพื่อไล่ขโมยบ้างอะไรบ้างหรือเอาอะไรมาผูกกระดิ่งผูกอะไรเพื่อเวลาที่โจรมาเนี่ยมันเตะโดนแล้วจะได้รู้ตัวกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ
เนี่ยก็มีความเกื้อกูลกัน และ วัดช่วงปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบ ก่อนหน้านั้นก็มีการพูดคุยก็มีครูบาอาจารย์เริ่มที่จะ ให้ประพฤติเป็นไปคล้อยตามพระวินัยในส่วนของเรื่องของเงินทองไม่รับเงินทองอย่างนี้เป็นต้น ก็ได้ ทางสำนักเนี่ยเป็นไวยาวัจกรก่อนหน้านู้นก่อนที่พระอาจารย์เก่งจะบวชพระอาจารย์เก่งก็เป็นไวยาวัจกรมีตู้บริจาคอยู่ที่สำนัก ทำไมไม่ไม่จัดตู้บริจาคไว้ข้างบนพระรับเงินไม่ได้โยมจัดแจงเงินไม่ได้อะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเลย โยมอาจารย์ ก็ให้ลูกศิษย์ เนี่ยดูแล เพราะว่าต้องการเอื้อเฟื้อในเรื่องของพระวินัยงั้นถ้าโยมมาทำบุญที่วัดถ้าเอาเงินมาถวายพระก็จะปฏิเสธถ้าถามว่าจะให้เอาเงินไปหยอดตู้ไหนพระก็จะไม่บอกโยม โยมอย่าคิดว่าพระหยิ่งนะโยมนะ คือพระแนะนำไม่ได้
ครับ
พระแนะนำไม่ได้ตามใดก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับเงินอยู่จะให้โยมเอาเงินไปที่ไหนยังไงเนี่ยพระจะเฉยๆบอกไม่ได้แต่ถ้าโยมเปลี่ยนคำพูด โยมต้องการทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟต้องการถวายอาหารหวานข้าวแก่พระภิกษุสามเณร โยมจะทำอย่างไรได้บ้างพระก็จะบอกโยมไปถามไวยาวัจกรข้างล่าง จะไม่ได้บอกว่าโยมเอาเงินไปให้กับไวยาวัจกรก็พูดแบบนี้ไม่ได้อีกโยมไปถามไวยาวัจกร โยมก็จะไปถาม ว่าทำยังไงและโยมก็บริจาค ให้กับทางวัด มันมีตู้วัดตู้บริจาควัดกับตู้ของมูลนิธิก็อยู่ที่เดียวกันอยู่ในสำนักงานเดียวกัน คนก็คนเดียวกันในการดูแลแต่เขาไม่สับสน ไม่คำว่าไม่สับสนคือบริจาคให้วัดก็หยอดตู้วัด บริจาคมูลนิธิก็หยอดตู้มูลนิธิตั้งแต่ บัดนั้นจนถึงบัดนี้โยมทำมาแบบนี้เกื้อกูลกันแบบนี้ ฉะนั้นเวลาที่ใครจะมาถามตู้บริจาคบนวัดก็เลยไม่มีครับอาจารย์
เดี๋ยวได้ขออนุญาตถาม
ครับ
แล้วตู้สองตู้มันทะเลาะกันบ้างไหมครับ
ตู้สองตู้ไม่ทะเลาะกันฮะ
ตู้สองตู้ไม่ทะเลาะกันนะครับ
คน ที่ดูแลก็ไม่ทะเลาะกัน
คนที่ดูแลก็ไม่ทะเลาะกันนะ
ใช่ฮะ
ครับ
แต่คนอื่นไม่แน่
ครับ
คนคนอื่นไม่แน่ก็คือคนที่ไม่เข้าใจฮะไอ้คนอื่นในนี้คือคนที่ไม่เข้าใจ
นี่แหละครับผมถึงมั่นใจว่าเมื่อเอ่ยถึงวิวัตตะก็ต้อง เอ่ยถึงวัดเขาสนามชัยเอ่ยถึงวัดเขาสนามชัยก็ต้องเอ่ยถึงวิวัตตะ มันแยกกันไม่ออกในความรู้สึกของผมนะแต่ถ้ามีใครมีความคิดที่ว่าจะแยกกันต่างหากแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ผมมีความรู้สึกว่า เอเขายังมองไม่เห็นถึงคุณธรรมที่พวกเราใช้ ผูกมัดกันและกัน นะครับผมยังมองอย่างนั้นนะครับ เพราะคุณธรรมที่เราใช้ผูกมัดกันและกันตอนนั้นเราอาศัยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสก็ได้ทำหน้าที่ของญาติโยมนะครับพระภิกษุสามเณรท่านก็ได้ทำหน้าที่ของพระภิกษุสามเณร ต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะทั้งสองฝ่ายอย่างนี้นะครับ
ครับและอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องครัวครับอาจารย์
ครัวเป็นยังไงครับ
เพราะว่าบนวัดไม่มีครัว
อ๋อ
ไม่มีโรงครัวไม่มีการหาแม่ครัวมาพิเศษ ทั้งหมดทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องของการจัด หุงหาอาหารถวายพระภิกษุสามเณร คือเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็คือแม่ครัวของวิวัตตะ
ครับ
มีกี่คนเขาก็จะช่วยกันทั้งหมดเลย
อ๋อครับครับครับ
ทั้งหมดเลยฮะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นการทำบุญอย่างเช่นโยม ประสงค์ที่จะทำบุญถวายอาหารพระภิกษุสามเณรเขาก็จะนำเงินส่วนนั้น ไปจัดหาวัตถุดิบต่างๆมาถวายทำถวายพระภิกษุสามเณร แต่ถ้าหากว่าไม่มีเจ้าภาพ ทางมูลนิธิ ก็จะทำอาหารถวาย โดยใช้เงินของมูลนิธิ ทำ ทำอาหารถวายและผู้ที่ทำอาหารถวายก็คือแม่ครัว
แม่ครัว
เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิ ทางวัดไม่มีการจ้างแม่ครัวอะไรทั้งสิ้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นของมูลนิธิทั้งหมด และมูลนิธินั้นให้เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิดูแลวัด ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องที่พระไม่สามารถทำได้เพราะพระไม่สามารถมาหุงหาอาหารทำอาหารฉันเองไม่ได้ ถ้าฉันก็มีทำฉันเองก็มีโทษทางพระวินัยแต่เณรทำได้
ครับ
แต่เวลาที่เณรทำพระไปกำกับ เขาจะมองว่าพระหุงหาอาหาร
อืม
เคยมี
ครับ
เคยมีที่พระไปกำกับเพราะว่าท่านรู้ว่าอาหารเมนูนี้มันต้องทำแบบนี้ แล้วไปกำกับโยมก็ทำเณรก็ทำแต่ปรากฏว่าพอนำมาถวายพระไม่ฉัน
ถ้าไม่ฉัน
พระไม่ฉันด้วยและถูกตำหนิด้วยเพราะเข้าใจว่าพระหุงหาอาหารฉะนั้น
อ๋อ
ความเข้าใจที่ไม่ตรงกันนะ มีอยู่ก็เลยตัดปัญหา ไม่ให้มีครัวที่พระจะต้องไปยุ่งเกี่ยวก็เลยเป็นภาระธุระของ
ครับ
มูลนิธิแม้จะเป็นภาระธุระของมูลนิธิก็จริงแต่ผู้ที่ขนขวายเขาก็ได้บุญส่วนนั้นและเขาก็เต็มใจ อันนี้ก็เป็นความเกื้อกูลกันมายาวนานอยู่
ครับโยมสาธุให้คณะแม่ครัวนะโยมเนาะสาธุโยมนะ
จันเก่งจะ เห็นพระจันทร์เก่งจับไมค์
ขอโอกาสพระเถระครับ ทีนี้ผม นึกถึงประเด็นที่อาจารย์พูดถึงการเกื้อกูลกันและกันเนี่ยผมก็เลยตั้งปัญหาขึ้นมาว่า เหตุอะไรที่จะไม่เกิด การเกื้อกูลกันและกันเหตุอะไรที่มีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดการเกื้อกูลกันและกัน มันเกี่ยวกับการประเพณีหรือเปล่าที่ครูบาอาจารย์ทำมาแล้วเราเห็นแล้วเราก็สืบสานต่อ แต่บางคนก็ทำไปเหมือนเป็นธรรมเนียมอะ แต่ถ้าเห็นประโยชน์อะไรเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับถึงจะมีการเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันอย่างสมัยผมที่อยู่เนี่ย ที่แรกผมก็ยังไม่เห็นประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอกแต่เห็นครูบาอาจารย์ท่านทำกันมา ยกอย่างอาจารย์ปณีเนี่ย เวลาท่านจัดปิ่นโตช่วยเหลือผู้ปฏิบัติหรือแม้กระทั่งเวลาที่พระสงฆ์เข้าไปบิณฑบาตในสำนักเนี่ย ผมก็เห็นอากัปกิริยาที่ท่านแสดงที่ท่านทำขึ้นมาเนี่ย ผมรู้สึกเออมันมีอะไรที่มีรายละเอียด ในการที่ ไปใส่บาตรพระเนี่ยสังเกตว่าได้ครูบาอาจารย์ที่ไปรับบาตรท่านนะ
คือ ตอน ตอนนั้นยังเป็นโยมอยู่ใช่ไหม
ถ้ายังเป็นโยมอยู่ครับท่านก็จะ ผมก็งงทำไมท่านไปทำอย่างนั้น
คือเอามือเขี่ยดู
เอามือไปเขี่ยในบาตรครับ
ในบาตรว่า
แล้วไปดูที่มีอะไรบ้าง <laughs> ผมก็เอ๊ะมือท่านลงไปเดี๋ยวมันจะมีอะไรไหมแต่ท่านก็พยายามดูพยายามระวังนะว่าอะไรจะไม่นั่นแล้วก็ถามว่าท่านพอฉันไหมคะ นะ ท่านพอฉันไหมคะ
อืม
เดี๋ยวถ้าไม่พอบอกโยมนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมเห็นนะกับกิริยาอย่างเงี้ยมันมันเหมือนมีการซึมซับ เวลาที่เราเห็นครูบาอาจารย์ทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันแปลกอย่างท่านไม่ได้บอกให้เราทำอย่างนั้นให้เราทำอย่างนี้นะ แต่อาศัยที่ท่านประพฤติทำมาบอกมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามัน มันเข้าไปถึงใจเราอะนะครับ
อืม
แต่ความรู้สึกอย่างเงี้ย มันไม่มีแล้วอะ ที่จะมาทำให้เราเห็นแบบนี้ ที่จะมาให้
คือไม่ไม่มีผู้ที่จะทำให้เราเห็น
ใช่ใช่ครับ แต่มันก็มีรุ่นหลังๆที่ทำมาเหมือนกันไม่รู้พระอาจารย์เวลาเข้าไปรับบาตรเนี่ยความรู้สึกของพระอาจารย์เวลา ตอนที่โยมอาจารย์ใส่กับที่ญาติโยมที่ ในสนามใส่ความรู้สึกต่างกันไหมให้อย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่เหมือนกันตรงที่ว่า อาจารย์ท่านจะจะเอาใจใส่อะจะชะโงกดูตลอดอะ
ครับ
แต่ว่าความการแสดงความเคารพเนี่ย ที่ที่มีการถวายอะไรเนี่ยไม่ไม่ได้เห็นข้อแตกต่างแต่ว่าการใส่ใจรายละเอียดที่ต่างออกไป
ครับ
อย่างโยมอาจารย์ก็จะดูว่าในบาตรมีอะไรความเคารพในการใส่บาตรมีอยู่ญาติโยมที่ใส่บาตรก็มีความเคารพอยู่แต่ อาจจะเป็นว่าเราไม่เห็นภาพที่ เอ้าอาจารย์อะไรบ้างอันนี้โยมก็อาจจะไม่กล้าตรงนี้แต่โยมอาจารย์เนี่ยมีความ
ครับ
มีความคุ้นเคยแล้วก็ รู้ว่าวัด นี้เนี่ยพระภิกษุที่อยู่ในวัดนี้บิณฑบาตบางครั้งเนี่ย ไม่เพียงพอแก่การขบฉันเคยทราบว่าบางครั้งเนี่ยปลาทูก็ต้องแบ่งครึ่งใช่ไหมอาจารย์ กล้วยก็ต้องมาแบ่งครึ่งกันนะแต่ตอนผมมาไม่เจอ บริบูรณ์หมดเลยฮะ บิณฑบาตค่ายทหารบิณฑบาตที่ไหนก็ มีญาติโยมใส่บาตรอยู่ในช่วงนั้นก็พระอาจารย์ ตอนนั้น หลวงพ่อเนรอุรุบัติ กับรองจากหลวงพ่อเจ้าวาดกับพระอาจารย์บุญชูพระอาจารย์โชติผม อาจารย์เวเลิศหลวงพ่อเบนแล้วก็สามเณรนิโรธนะก็อยู่ด้วยกัน ก็ไม่ลำบากญาติโยมก็ทำบุญดีญาติโยมสำนักก็ดูแลดีก็เลยนึกภาพไม่ออกตอนที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าตอนแรกมันอัตคัดก็เลยนึกภาพไม่ออกเพราะเรามาตอนที่ครูบาอาจารย์ทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราแค่มาเดินตามแล้วก็สานต่อแค่นั้นเองครับ
ท่านจะมาจัดอาหารเอง
อ่า
อย่างอย่างขออนุญาตครับอย่างเวลาท่านจัดปิ่นโตเนี่ย ผม ตอนที่ผมอยู่กรรมฐานเนี่ย ผมรู้เลยว่ามัน ใครเป็นคนจัด แต่ถ้าวันไหนที่ไม่มีความรู้สึกที่โยมอาจารย์จัดนะจะรู้ได้ว่าวันนี้อาจารย์โยมอาจารย์ไม่ได้ลงมา
อ๋อ อ๋อ
ความรู้สึกมันต่างกันครับผมรู้สึกซึมซับได้เลยว่าสิ่งที่ท่านลงรายละเอียดแม้แต่การเกื้อกูลกระทั่งพระภิกษุสงฆ์กับการเกื้อกูลฆราวาสญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านมีรายละเอียดครับและผมจะซึมซับสิ่งเหล่านี้มาจากท่านในส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ในการดูแลแม้กระทั่งผู้ปฏิบัติอาหารแต่ละอย่างแต่ละคนเนี่ยบางทีจัดไม่เหมือนกันนะ บางทีผมก็คิดว่าเออเท่าเท่ากันบอกคนนี้ไม่ได้คนนี้น้อยกว่าคนนี้ไม่ได้เผ็ดไม่ได้
จะรู้เลยจะรู้ว่า
ครับรู้เลยครับรู้เลยครับเพราะแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยเวลาที่มาสอบอารมณ์หรือคุยกันมาคุยเกี่ยวกับเรื่องข้อปฏิบัติกับท่านเนี่ยมันจะมีความไม่ปกติความไม่สบายอะไรหลายๆอย่างซึ่งอาจารย์ปณีจะทราบ ท่านก็จะถามเป็นอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรบางทีเกี่ยวกับอาหาร ไม่สัปปายะบ้างเกิดโรคภัยอะไรบ้างเนี่ยท่านก็จะจำ เวลาคนนี้มาเข้ามาท่านก็จะรู้ละคนคนนี้ไม่เผ็ดคนนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับเป็นโรคไตโรคอะไรเนี่ยท่านจะมีรายละเอียดพวกนี้ครับ
อืม
มันตรงนี้ผมว่ามัน เลียนแบบกันแทบจะไม่ได้นะแต่ว่ามันจะซึมซับกันได้มากน้อยแค่ไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรจะเป็นปัจจัยสิ่งตรงนี้ที่ให้แต่ละคนแต่ละคนไปใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ได้ มันเกิดจากการได้ยินได้ฟังส่วนหนึ่งเกิดจากการไปเห็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านทำเป็นกิจวัตรขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าต้องได้ยินได้ฟังบ่อยๆความรู้สึกที่ถึงจะเกิดอาจารย์
อาจารย์ตอบว่าไงครับ อ่า อ่า นี่นางวิสาขานะ
อืม
อืมใส่ใจนะใส่ใจรายละเอียด อืม อ่าอาการที่เห็นโยมอาจารย์ปณีได้ปฏิบัติ อ่าน ถามอาจารย์ตอนนี้หนึ่งครับมีเคยเจอกับเหตุการณ์หรือว่าพระอาจารย์อะไรจะเสริมตรงไหนครับ
คือ ขออนุญาตครับของตอนที่ผมมาอยู่ ท่านอาจารย์ท่านก็ผมไม่รู้หรอกว่าท่านอาจารย์เป็นคนจัด รู้จักโยมเขา โยมเขาบอกว่าท่านอาจารย์มาขอจัดแล้วก็ขอคล้ายๆกับบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดเองอะไรอย่างเงี้ยนะ นะจึงทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อท่านอาจารย์มีความละเอียดขนาดนั้นนะ นะ คนมาส่งปิ่นโตแล้วก็โทษทีนะ อยากจะบอกว่าลองเราทุกรูปแบบเลยนะ นะลองเราทุกรูปแบบเลยครับนะ อาหารท่านจะถามเรื่องของอาหารอยู่เรื่อยๆครับอย่างผมนี่โทษทีนะครับผม ฉันอาหารอะไรไม่ได้ก็จะเรียนท่าน ท่านก็จะไม่จัดมาเลยครับ ท่านจะไม่จัดอาหารเหล่านั้นมาให้เราได้นั่นเลย ทั้งๆที่เป็นของเราชอบนะครับแต่แล้วมันฉันแล้วมันมีของแสลง ท่านก็จะไม่จัดนะครับอันนี้ที่ผมมารู้ว่าท่านอาจารย์มาจัดให้จัดให้เนี่ย จากโยมที่ อยู่ที่วัดเขาเขาบอกท่านอาจารย์ท่านมาจัดให้เองเลยวันผมก็เลยบอกโอ้นะ เราเพิ่งรู้ว่าอาหารที่เราได้ฉันแต่ละวันแต่ละ นะมื้อเนี่ยท่านอาจารย์ท่านดูแลอย่างดีเลยแล้วก็ไม่ใช่ดูแลเฉพาะผมนะครับผมเชื่อว่าครูบาอาจารย์เองก็ดีนะครับญาติโยมหลายท่านก็อาจจะ ได้รับสิ่งนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราไม่รู้นะครับเราไม่ทราบว่าท่านอาจารย์เองใส่ใจเราถึงขนาดนั้นนะครับแทนที่จะใส่ใจในเรื่องของกรรมฐานเรื่องการปฏิบัติเราเท่านั้นว่าเป็นอย่างไรเรามีความรู้มีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ แทนที่จะสนใจตรงนั้นแต่กลับใส่ใจในเรื่อง เกี่ยวกับการเป็นอยู่ของเราด้วยอาหารการขบการฉันของเราด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ครับก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับนะครับขอบพระคุณครับ
ท่านพระครูเลยเล่าให้ผมฟัง ท่านพระครูเป็นคนอีสาน มีอยู่วันหนึ่งท่านพระครูเล่าให้ผมฟังว่า ก็ไปคือท่านทำภาวนาแล้ว ขาดเรื่องนี้ อาหารอย่างเนี้ย ขอได้ ท่านจัดให้เลย พอพระครูฉันปุ๊บมันเหมือนกับว่าสะดวกไปหมดท่านเล่าให้ผมฟัง
จริงๆ ในเรื่องกรรมฐานมันก็มีความเกี่ยวข้องกับอาหารสัปปายะด้วย คืออาจารย์ท่านรู้ รู้ตั้งแต่อาหาร ในที่สอบถาม คนมาปฏิบัติเนี่ยบางทีสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของโรคประจำตัว สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของอะไรหลายๆอย่างกับผู้ปฏิบัติ ทั้งๆที่โรคประจำตัวไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิบัตินะ แต่มันเกื้อกูลกันโดยทางอ้อมเพราะ ท่านอาจารย์เขาจะจัดอาหารให้ อย่างเช่นโรคไตเนี่ยอาจารย์จะไม่จัดอาหารรสรสเค็ม เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นความสัปปายะของ อาหาร อย่าลืมว่าการปฏิบัติเนี่ย มันมีทั้ง อุตุสัปปายะ แล้วก็ อาหารสัปปายะด้วยบุคคลสัปปายะ คือมันเกื้อกูลกันและกันนะแต่บางทีเราจะมองข้ามเอ๊ะทำไมอาจารย์มาใส่ใจเรื่องอาหาร น่าจะแนะนำกรรมฐาน จะพูดเรื่องกรรมฐาน แต่เมื่ออาหารมันไม่สะดวกไม่สัปปายะเนี่ยกรรมฐานก็ ไม่เจริญมันไปไม่ได้ มันเลยเกื้อกูลกันและกันงั้นอาจารย์ก็เลยลงมาดูด้วย ตนเองก็คือคนอื่นอาจจะแล้วแต่ ใช่ไหมอาจจะไม่ใส่ใจโยมคือ อาจจะมองข้ามหรือว่าคิดไม่ถึง อะไรก็กินกินไปเถอะกันตาย <laughs> บางทีมองงี้นะกันตายมันกันตายได้จริง แต่ทีเนี้ยมันไม่เกื้อกูลแก่ ร่างกาย ร่างกายไม่สะดวก การปฏิบัติธรรมก็ ไม่สะดวกไปด้วยแต่ว่าอาจารย์ปานีเนี่ยเขา ละเอียดตั้งแต่ขั้นตอนการ จัดอาหารเลยพอจะเกื้อกูลกับการ ปฏิบัติมันมีความสำคัญกันอย่างนี้ครับ
ครับบางทีมีบางช่วงที่ท่านอาจารย์ไม่อยู่ก็จะมีอีกแบบหนึ่ง มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็จะพูดว่า อยู่กรรมฐานเนี่ย ต้องง่าย กินอะไรก็ต้องได้ให้อะไรก็ต้องโอเคคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ ไอ้ความรู้สึกตรงนี้กับที่ท่านไปใส่ใจรายละเอียดตรงนี้มันมันมีความเหลื่อมล้ำก้ำเกิดหรือว่าอะไรควรหรือไม่ควรยังไงเราจะเอาอะไรเป็นบรรทัดฐานครับตรงนี้
จัด คำถามเหมือนกับว่าอยู่กรรมฐานมันต้องง่ายจัดสมมติว่าปิ่นโตในปิ่นโตเนี่ยจัดอะไรมา ฉันฉันไปเถอะถ้าเป็นพระก็นิมนต์ท่านฉันไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก
เรื่องมากเรื่องมากไม่ได้ ให้มาอะไรเราก็กินอย่างนั้นแหละ
<laughs> ถ้าเป็นโยมทานไปเถอะแบบนี้ คือโยมอาจารย์ปราณีเป็นแบบนั้นไหม หรือยังไงฮะ
โยม ขอขออนุญาตนะครับ ผมเองเท่าที่สอบถามนะครับผมก็ไม่รู้ว่า นะครับแต่ท่านอาจารย์คงไม่คิดอย่างนี้แน่ครับนะครับ
เพราะ
ถ้าคิดอย่างนี้ท่านคงไม่ลงมาจัดเอง
นะ
แล้วก็อาหารในโทษทีนะผมถามเพื่อนที่ปฏิบัติด้วยกัน นะครับแล้วท่านได้อาหารแบบไหน นะผมได้มีอาหารอย่างนี้ท่านเนี่ยเราจะนั่นก็ดูว่าอ๋อแสดงว่าอาหารคนละอย่าง อาจารย์ท่านลงมาดูนะครับ คงจะไม่มีหรอกแต่ถ้าหากจัดอย่างนั้นจริงๆทีนี้ว่า นะถ้ามีคนเขาจัดอย่างนั้นอาหารเหมือนกันเลยตรงนี้เนี่ยต้องผู้ปฏิบัติจะต้องสังเกตตัวเองแล้วครับว่า เวลาเรารับอาหารอะไรบ้างที่มันสัปปายะสำหรับเรา นะครับถ้าผู้ปฏิบัติไม่สังเกตเรื่องของการขบการฉันเรื่องของอาหารอย่างนี้นะครับ ก็ ยากอยู่เหมือนกันครับนะครับถ้าไม่มีการสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยอาหารนี่เป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะครับเรื่องของเสนาสนะที่อยู่อย่างที่ท่านพระอาจารย์มหาต่อท่านได้กล่าวเมื่อสักครู่ครับนะครับ สิ่งเหล่านี้มีความ จำเป็นและก็มีความสำคัญอย่างยิ่งครับเกี่ยวกับในเรื่องของการดำเนินไปของกรรมฐานครับ
ครับแสดงว่าการที่จะบอกว่า มีอะไรก็ฉันอย่างนั้น หรือมีอะไรก็ทานอย่างนั้นน่ะก็เป็นการพูดแบบกลางๆเพื่อที่จะไม่ให้ ไม่ให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยเรียกร้อง จนเกินไปไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ดูแลปิ่นโตของคุณคือมันจะต้องแยกออกว่าคำเนี้ยเหมือนกับอาจารย์แนะนำกรรมฐานว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะฉะนั้น ผู้ที่อยู่กับโยมอาจารย์จะต้องฟังคำนี้ออกว่าที่โยมอาจารย์พูดแบบนี้มุ่งหมายเพื่อไม่ให้ ผู้ที่เข้ามาปฏิบัติเอื้อมไปว่าต้องการอาหารแบบนั้นแบบนี้ ตามที่ใจต้องการจามตามที่ใจอยากจึงบอกว่าทางเจ้าหน้าที่จัดอย่างไรคนก็คนที่จะทานแบบนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้จัดอย่างไรคือจัดทรงเดช <laughs> ไม่ใช่คือให้เหมาะกับคนคนนั้นคนนี้เพราะ ตามที่พระอาจารย์บอกตามที่อาจารย์เก่งเล่าก็คือพระอาจารย์โยมอาจารย์ปราณีใส่ใจในรายละเอียดของการจัดปิ่นโต
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใส่ใจต้องบอกว่าใส่ใจอย่างยิ่งเลยครับนะ ในเรื่องแล้วก็เป็นผู้ที่จิตใจ มีความ กรุณามีความเมตตาอย่างสูงครับ พูดง่ายๆว่าผู้ผู้ปฏิบัติเนี่ย มีปัญหาเมื่อใดนะครับออกมาแล้วสอบถามท่านอาจารย์ทั้งทั้งที่บางครั้งอยากจะบอกว่าท่านน่าจะได้พักผ่อนนะ อย่างช่วงบ่ายอย่างเงี้ยท่านน่าจะได้พักผ่อน แต่ถ้าบอกว่ามี ผู้มาผู้เข้าปฏิบัติเนี่ยมี ต้องการพบอาจารย์อาจารย์ท่านก็จะลงมานะ จะลงมานะลงมาแล้วก็มานั่งคุยกับเราเหมือนท่านไม่มีความเหนื่อยล้าอะไรเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาท่านได้คุยธรรมะนะผมว่ามันเป็นอาหารใจอย่างหนึ่งของอาจารย์ที่ทำให้ท่านนี่สดชื่นมากเลยครับ
อืม
แล้วก็มีความสุขมีความอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ปิติอะไรต่างๆเหมือนอย่างนั้นเลยครับนะครับความเหนื่อยล้าที่จะแสดงออกให้เห็นนี่ก็ นะ จะไม่ปรากฏเลยครับจะไม่มีความรู้สึกว่าเรานั่งคุยกับท่านท่านบอกอ่าดิฉันขอตัวพักผ่อนก่อนนะไม่มี
อืม
นะไม่มีเลยครับนะครับมีแต่เราเสียอีกครับที่ที่คุยแล้วเนี่ยก็รู้ว่าจะรบกวนอาจารย์เกินไปหรือเปล่าเราก็มาถามเฉพาะที่เราติดนั่นแหละครับที่เราสงสัยเท่านั้นแหละนะถามเสร็จแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะมีอย่างอื่นบ้าง นะครับแต่ก็ไม่มากครับนะ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าท่านอาจารย์จะ ไม่เคย นิ่งดูดายเลยครับเรื่องนี้ครับแต่ท่านจะใส่ใจอย่างดีถ้ามีผู้ปฏิบัติมาหา นะครับครับขอบพระคุณครับ